Good morning, my student. Good morning, Monday. Welcome back to English class. How are you today? I am very happy. I hope we will meet at school soon. สำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับในคาบนี้นะครับหลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับความถี่มาแล้วครับ ความถี่เกี่ยวกับคำว่า always usually sometimes never กันแล้วนะครับ คาบนี้นะครับเรามาเรียนเรื่องความถี่กันต่อนะครับ แต่เป็นความถี่ที่บอกเป็นจำนวนครั้งนะครับ ความถี่ที่บอกเป็นจำนวนครั้งนะครับ ความถี่คำแรกนะครับ ได้แก่คำว่า once นะครับ once O N C E once นะครับ แปลว่าหนึ่งครั้งนะครับคำที่สองนะครับก็คือคำว่า twice นะครับ twice T W I C E twice นะครับ แปลว่าสองครั้งนะครับสามครั้งนะครับสามครั้งก็จะเป็นตัวเลขเลยนะครับ three ตามด้วยคำว่า time นะครับ times เติม s นะครับ three time นะครับสามครั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะจะใช้คำว่า time นะครับสามครั้งก็ three time นะครับสี่ครั้งก็ four time นะครับ four times นะครับห้าครั้งก็ five time นะครับหกครั้งก็ six time นะครับ อีกครั้งนะครับ once นะครับ O N C E once คือหนึ่งครั้งนะครับ twice คือสองครั้งนะครับ three time คือสามครั้งนะครับ four time นะครับ four time คือสี่ครั้งนะครับ ถ้าสามครั้งขึ้นไปนะครับสามครั้งขึ้นไปให้ใช้คำว่า time ข้างหลังนะครับ บอกเป็นจำนวนครั้งนะครับ จะบอกเรื่องของการกระทำนะครับ การกระทำที่เกิดขึ้นต่อวันนะครับ ต่อเดือนต่อปีนะครับ เช่นคำว่า once a day ก็จะแปลว่าหนึ่งครั้งต่อวันนะครับ twice a week ก็แปลว่าสองครั้งต่อสัปดาห์นะครับ หรือ three times a month ก็แปลว่าสามครั้งต่อเดือนนะครับ จะบอกเป็นรายชั่วโมงก็ได้นะครับ เช่นคำว่า one hour hour ก็คือชั่วโมงนะครับ one hour a day แปลว่าหนึ่งชั่วโมงต่อวันนะครับ five Hour a week แปลว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ hour เติม s นะครับ คำถามและตอบเกี่ยวกับความถี่นะครับ ความถี่ในเรื่องนี้นะครับ ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือขึ้นต้นด้วยคำว่า how often นะครับ how often นะครับ ถ้ามีเพื่อนมาถามเรานะครับ เขาจะใช้พูดว่านะครับ how often do you นะครับ how often do you นะครับ ตามด้วย สิ่งที่เพื่อนอยากรู้นะครับ ตามด้วยสิ่งที่เพื่อนอยากรู้นะครับ เช่น how often do you watch ที วี นะครับ how often do you watch ที วี นะครับ ก็แปลว่า คุณเนี่ย ดูทีวีนะครับ ดูทีวีบ่อยแค่ไหนนะครับ นักเรียนก็ตอบไปนะครับ I watch ที วี อ่า ฉันเนี่ยดูทีวีตามด้วยจำนวนครั้งนะครับจำนวนครั้งนะครับ เช่นบอกว่าฉันดูทีวี อ่า สิบชั่วโมง ten hour ten hour นะครับ สิบชั่วโมงต่ออะไรนะครับ ten hour a week นะครับ อ่า ten hour a week นะครับ ฉันดูทีวีนะครับ I watch ที วี ten hours a week แปลว่า ฉันดูทีวี เป็นเวลา สิบชั่วโมงต่อวันนะครับ เราต้องการถามถึงคนอื่นนะครับ บุคคลอื่นนะครับ ก็คำถามก็ขึ้นต้นด้วย how เหมือนกันนะครับ how often ทีนี้มันจะไม่ใช่ do you นั่นนะครับ how often จะตามด้วย does นะครับ นะครับ ตามด้วยชื่อคนที่เราอยากถาม เช่น how often does Jane อ่า does Jane watch ที วี นะครับ เจนเนี่ย ชมทีวีบ่อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้เจนนะครับ เจนนะครับ เจนเป็นผู้หญิงนะครับ เวลาตอบก็ต้องใช้คำว่า she แทนนะครับ she นะครับ ตามด้วยคำว่า watch ที วี นะครับ watch ที วี นะครับ ทีนี้คำว่า watch เป็นคำกริยาแท้นะครับ ประธานขึ้นต้นด้วย she นะครับ เราเรียนมาแล้วนะครับ ประธานขึ้นต้นด้วย she คำกริยาแท้จะต้องเติม s เติม es นะครับ อันนี้เติม es นะครับ ลงท้ายด้วยลงท้ายด้วย cs นะครับ นะครับ ตามด้วย ที วี นะครับ นะครับ watch ที วี นะครับ แล้วก็ตามด้วยความถี่นะครับ เช่น ก็บอกว่าเจนเนี่ยดูทีวีนะครับ ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ก็อาจจะดูสัก สามชั่วโมง three hour นะครับ three hours a week อ่าสามสัปดาห์ละ สาม ชั่วโมง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามของการถามความถี่นะครับ ขึ้นต้นด้วย how often นะครับ เวลาตอบนะครับ ตอบก็ตอบเป็นจำนวนครั้งต่อต่ออะไรนะครับ ต่อสัปดาห์ต่อเดือนต่อปีอะไรก็ว่าไปนะครับต่อครับงานของนักเรียนนะครับที่ต้องทำในสมุดนะครับก็คือ ให้เขียนคำถามและคำตอบเกี่ยวกับ activity นะครับก็คือกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่ลูซี่นะครับลูซี่และลิซ่าทำนะครับ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด หก ข้อนะครับ หก ข้อ ซึ่งเขาจะให้มาว่าลูซี่ทำอะไรนะครับทำอะไรในข้อหนึ่งแล้วก็เป็นจำนวนกี่ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ หรือกี่ครั้งต่อวันนะครับ หรือกี่ครั้งต่อเดือนอะไรก็ว่าไปนะครับ ให้เราถามและตอบนะครับ โดยใช้ข้อมูลตรงนี้ครับของลูซี่นะครับ แล้วก็ของลิซ่านะครับ กิจกรรมที่ทำคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถามนะครับ ถามถามลูซี่ก่อนนะครับ ถามลูซี่ให้ครบ หก ข้อ หลังจากนั้นก็มาถามลิซ่านะครับ ให้ครบ หก ข้อนะครับ ถามตอบนะครับ ตัวอย่างการถามนะครับ how often นะครับ how often does Lucy นะครับ how often does Lucy เอาของ Lucy ก่อนนะครับ หก ข้อเลยนะครับ ขึ้นต้นว่า how often does Lucy นะครับ ตามด้วยกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในข้อหนึ่งก็ go bike riding นะครับ ก็เขียนตามมาเลยนะครับ แล้วก็ question mark คำตอบนะครับอยู่ตรงนี้นะครับคำตอบอยู่ตรงนี้ครับ Lucy เป็นผู้หญิงก็ she นะครับหล่อนทำอะไรในคำถามก็ go bike riding ก็มาเขียนนะครับ she go bike riding she go bike riding นะครับ go ก็เติม es เพราะว่าประธานเป็น she นะครับ ตามด้วยจำนวนครั้งนะครับจำนวนครั้งก็ให้มาตรงนี้ว่า three week นะครับ three week ก็หมายถึงว่า สาม ครั้งนะครับ สาม ครั้งต่อสัปดาห์นั่นเองก็ three times a week three times a week ตรงนี้นะครับ ครูต้องการให้นักเรียนเขียนให้เป็นตัวหนังสือนะครับนะไม่อยากเขียนเป็นตัวเลขมันนะครับ เปลี่ยนตัวเลขให้เป็นตัวหนังสือนะครับ ข้อต่อไปก็ถามอีกนะครับ how often does Lucy ตามด้วยข้อ สอง read newspaper read newspaper นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ she reads newspaper seven times a week นะครับ หลังจากครบของลูซี่แล้วนะครับ ครบของลูซี่หกข้อแล้วก็มาถามของลิซ่านะครับลิซ่านะครับลิซ่าตรงนี้นะครับ ถามของลิซ่านะครับ ก็ถามให้ครบ หก ข้อนะครับ และตอบให้ครบ หก ข้อนะครับ เพราะนั้นรวมมีทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดก็ สิบสอง ข้อนะครับ ของลิซ่าก็เปลี่ยนชื่อลิซ่ามาแทนลูซี่ตรงนี้นะครับ ถามของลูซี่ยังไงนะครับ เราถามของลูซี่ยังไงก็ถามของลิซ่าแบบนั้นนะครับนะคนละ หก ข้อนะครับ คนละหกข้อและตอบเป็นความถี่นะครับ อย่าลืมว่าตัวเลขให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะครับสำหรับคาบนี้นะครับ สวัสดีครับ